ขอทานข้าวด้วยคนได้ไหมคะ รบกวนขอกินข้าวด้วยคนที่ชนนั่งเลยกินข้าวด้วยกันนี่แหละ
ต้องตัก
เขาตักข้าวเอง เราจะต้องตักไปแล้วแยบไปหรือเปล่า
ยัง
ไปล้างจานได้นะ
พอแล้ว
จะเจียวไข่เองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เขาให้กินแค่นี้
เขากินแค่นั้นเฮ้ยนางอ้วน
ดูต้องเน้นข้าว
ดู
ไม่เป็นไรค่ะกินได้ค่ะ
กินได้ค่ะ แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอร่อยกัน
อร่อยกันทุกคน
แน่
ฉันเดาถูกว่ะ
มั่วครับ
อ้าว
เป็นกับข้าวธรรมดาที่เราพวกเรากินกันธรรมดา
คือในนี้ต้องควบคุมน้ำหนักหรือว่าดู
ก็คือ
กินเต็มที่
ธรรมดา
เปลี่ยนอาหารทุกวันก็คือวันนี้เป็นอาหารนี้ครับก็คือต้มปลาทูแกงปลาทู ไอหมู
ไก่หมูด้วย
หมูยำอะไรเรียกไม่ถูกวันนี้ครับ
ต้มผักกาดดอง
นั่นแหละต้องผักกาด
จะมายำอะไรตรงนี้ น้ำท่วมเลย
กินไว้นะ
สบายครับ มีกับข้าวธรรมดาให้คนละ
พี่ก็ตังอีกเย็นเห็นไหมฉันได้หางปลาทู
แล้วหนูอ่ะ
ด้วย
เดี๋ยวสักครู่ดิ
เดี๋ยวอาหารเราไม่ต้องควบคุมเลยเหรอคะพี่หมอ
กินได้
ฉันโอเคนะถ้าฉัน
เอาแล้วอย่างนี้ตอนเราจะแข่งอะ
ขอบคุณ
เพราะว่าปกติเขาน้ำหนักประมาณนี้แล้วแต่ว่าของเราเหมือนว่าเพิ่มน้ำหนักไปต่อยกับเขาครับ
อ๋อเราเพิ่มน้ำหนัก
เพราะ Mauythai ส่วนมากจะ ของเราปกติเราต่อย บางทีเคยต่อย65ด้วยซ้ำแต่เราต้องเพิ่มไปหามันครับเหมือนคนประมาณน้ำหนัก85ถ้าเกิดลดลงไปต่อย65ตายกันหมดดีตายครับพวกนั้นพวกที่ต่อยด้วยจะตายครับเราต้องเพิ่มต่อยกับเขาครับก็เราโหด
หนูชอบตรงนี้แหละเราโหด
กินก่อนกินก่อนกินก่อนชิมดูก่อน
อร่อยเนาะเพราะว่าเราเตะมาเราเหนื่อยเราก็ต้องกินอันนี้อร่อยอ่ะ
แต่บางครั้งเวลาซ้อมเหนื่อยมากๆมันก็ทานอาหารไม่ค่อยได้เยอะนะ
ทำไมอะคะเหนื่อย เพราะแพงกินเยอะ
ใจไม่เคยเหนื่อย
มันเหนื่อยมากความที่เหนื่อยมันก็คือทานอะไรไม่ค่อยได้คือ อาจจะรอสักหน่อย นอนตื่นค่อยกินอะไรมันจะได้กินได้เยอะไง
งั้นเมื่อกี้ที่เราจะถามพี่เขาที่เรื่องที่ไปเตะที่ญี่ปุ่นที่ไปต่อยที่ญี่ปุ่นดีกว่าว่ายังไงฉันจะเตะอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มต้นเราก็ได้ไปสร้าง ชื่อเสียงของ Mauythai ใช่ ให้ ชาว ต่างชาติหรือว่าทั่วโลกเขาได้รู้เมื่อปี 2004 เริ่มต้นใช่ไหมครับ ก็คือ ก็ยังไม่มีใครรู้จักมากมายเท่าไหร่ก็คือเข้าไปในนามของK-1 ศึกK-1ที่ประเทศญี่ปุ่น
자, 첫 코너에 등장하고 있는 Buakaw Por. Pramuk 선수의
มองกลับไปก็คือชาว ต่างชาติรู้ทั่วโลกเขารู้จัก
ผมต่อย ทั้งที่
เออขึ้นมาก็รู้
กีฬามวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติของเรานะครับ
ใช่
แต่แล้วเราก็ลืมไปเลยว่า ไม่สนใจหรือว่ามองเห็นเป็นเรื่องที่แบบ การพนันหรือน่าเบื่ออะไรเงี้ยบางทีเปิดทีวีเปิดเฮ้ยมวยรีบกดช่องอื่นทันทีเลยครับ
อ๋อ
ถ้าเอ่ยถึงมวยไทย ชาวต่างชาติหรือทั่วโลกเขาให้การยอมรับมากให้การยกย่อง สำหรับคนที่มีฝีมือแล้วก็มี ที่ชกเก่งว่างั้นนะ
ค่ะ
แต่เราก็ได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้น แล้วก็ ต่อมาก็ได้ทำมาเรื่อย
ผมเจอเขาครั้งแรกที่ฝรั่งเศสครับ
ก็คือเราจะคืออยู่ใกล้ๆกันครับบ้านอยู่ใกล้กันแต่ว่าไปเจอกันที่ฝรั่งเศสบ้านอยู่ใกล้ๆกัน
ที่เมืองไทยเนี่ย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนผมเป็นเทรนเนอร์ให้ภราดรนะไปแข่งเฟรนโอเพน
ค่ะ
แล้วทูตเขาบอกว่าเออมีมวยไทยต่อยนะที่แบ็กซี่ก็ประมาณว่าแบ็กซี่นี่คือเป็น ถ้าโตเกียวก็โตเกียวโดมบ้านเราก็เหมือน indoor ที่ใหญ่ที่สุดที่ฝรั่งเศสนะครับ ผมเข้าไปตกใจคนดู
นั่น
10,000 กว่าคน แล้วเขาเป็นคู่เอกครับ
อ๋อครับพี่เขาคู่เอกเลย
คู่เอกครับผมยอมรับว่าผมก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันครับ พอวันรุ่งขึ้นก็ซ้อมเทนนิสอยู่เนี่ยเฟเดอเรอร์กับซาฟินนะครับเขาเป็นมือหนึ่งของโลกแล้วเขาเดินมาถามผมกับภราดรว่าเมื่อคืนไปดูมวยกันเหรอเขาเหมือนว่าเขาก็ต้องรีบซ้อมกับอาบน้ำแล้วไปโรงแรมเพื่อไปดูบัวขาวผมว่าอ้าวรู้จักได้ไง Why not hero fighting for me
ว้าว
ผมก็มองหน้าแบบ
ถึงกับงงเลย
เหมือนว่าคนที่เก่งที่สุดในโลกนะสองคนนั้นเขายัง สนใจแล้วก็เห็นว่าเป็นฮีโร่ครับ
ให้ความสนใจ
แต่ว่าผมก็เลยว่าเฮ้ยผมก็ต้องกลับมา ทบทวนเองหน่อยว่าเฮ้ยเออกีฬา ประจำชาติของเราเนาะเป็นทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลปะครับฟังแล้วฮึกเหิมนะ
มากเลยค่ะ
มากฟังแล้วแบบ
อย่าขนลุกนะ
ฟังแล้วรู้สึกดีอะรู้สึกแบบ
ตั้งใจฟัง
แล้วหลังจากนั้นพี่หมอก็มารู้จักกับ
ก็ได้รู้จัก
เรารู้จักกันตอนที่นั่นนะ
แล้วที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างอะคะพี่บัวขาว
ก็คือก็ต่อมาก็คือแบบก็ได้ไปต่อยญี่ปุ่น อยู่เลยก็คือก็เราต่อยในนามของต่อยญี่ปุ่นแต่ว่ามันก็ต่อยไม่เต็มที่เขาห้ามอาวุธของ Mauythai ก็คือห้ามศอกห้ามเข่ามาเยอะอะไรเงี้ย
ยากอะ
คราวนี้ไทยไฟท์ก็เลยได้ใช้ Mauythai เต็มรูปแบบครับ
ก็เลย ก็เลยเฮ้ย ของคนไทยแล้วก็อาวุธ Mauythai
เต็มพิกัด
เราก็ คิดในใจว่าเอออย่างน้อยเราได้ต่อยให้คนไทยดู
อืม
ก็เลยตกลงจับมือกับไทยไฟ
เขาบอกเป็นไทยไฟท์เนี่ยเราสามารถแบบเคยยินแบบฤาษีบทยาหนุมานลงอะไรอย่างเงี้ย
สามารถถ้าเกิดเรามีความสามารถทำได้หมด
บทยาเลย
พี่หมอ
อย่างนี้เพื่อนหนูชอบมาฤาษีบทยา
บอลแทงกิจ
แล้วก็อะไร
ปมแท็กเหงือกเหรอ
ไม่ใช่
หมอแท็กเหงือก
ก็คือ
ไม่รู้
ตั้งชื่อเอง
ตั้งชื่อเอง
ครับผมตั้ง
เราก็งงว่ามัน
เขาเลยอยากรู้ว่ามันมีอยู่จริงไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ครับจระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหางนี่ดัง
เร็วหลังก็มีนะ
ได้แล้วก็ถามถึงเรื่องการไปต่อยญี่ปุ่นครั้งสุดท้ายก็คือเรา
มีจริง
เรามีการถ่ายทอดออกมาสงสัยจะได้ดูกันหรือเปล่า
หนุมานถอยแหวน
หนูได้ดูนิดหน่อยค่ะคือวันนั้นหนูทำงานหนูมีโอกาสได้ดู
แหวนแล้ว
พยายามทำหน้าที่ของผมพยายามจะทำศิลปะมวยไทยให้มัน
ให้โลกได้รู้
ได้ก็พยายามจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เขายังไม่เคยดูผมชกอะไรพยายามจะโชว์เต็มที่ให้เขาดู
やっぱり自分のすごいですよ。いや、波じゃない、これ足抱えています。決めた。まあこれは認められません。
左ミドル。行った先行った先はやっぱりそうですね。
そうですそうです。
若尾崩しにかかる。
まあ準々決勝からダメージ人よりも少なく勝ち上がってきた。これが左フック1度目のダウン。
横を向いた感じですよ、完全に。
これが最初のダウンでした。
K1 マックスに続いて S カップの頂点に立つ日本の立ち技中量級ソーラメブアカオ。
29秒3ノックダウン
ですね。とはいえ最後、尾形選手無慈悲なまでにローキックの連打で <laughs> バカオでしたね。
ก็เหมือนที่เขาไปต่อยเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้ว่าเขาคิดเองในใจนะว่าไม่ได้ปล่อยต่อยในนามป.ประมุขไม่ได้ต่อยบัวขาวแต่เขาคิดว่า
ต่อยตัวแทน
เขาเพื่อ
คนไทย
สำหรับตัวผมนะครับเขาถือว่าถ้าเกิดผมทำ
อันนี้คนไทย
ตรงนี้ดีก็โอเคครับเขาก็มองดีครับก็คือเราพยายามจะทำตรงนี้ให้มันมาตรฐานตลอด
ใช่
แล้ว
ก็ถ้าเกิดเรา ไม่ดีก็คือเราเป็นผู้นำแล้วก็มันก็จะไม่ดี แล้วก็มีหลายๆสื่อก็ถามว่าน้อยใจไหมที่ในประเทศเราน้อยคนหรือมากคนที่ไม่รู้จักก็คือหลายๆสื่อก็ถามไม่รู้จักแต่เราก็ทำยังไงได้ก็คือรู้ครับคือมันเกี่ยวกับสื่อต่างๆที่ทำให้คนรู้น้อยอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจครับแต่ว่าเราก็
ไม่น้อยใจก็ทำหน้าที่
เขาก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมเต็มที่
เหมือนกับคนรู้จักเรามากขึ้นคนทั้งโลกไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรืออะไรที่ไม่ได้อยู่แค่นั้นรู้สึกยังไงบ้างหนูอยากรู้สึกความรู้สึกนั้นด้วย
แล้ว
Please welcome Mr. Buakaw.
ถึงแม้เรา คือ เหมือนเพื่อนที่คุยกันก็คือแบบเราเห็นกันทุกวันทุกวันแล้วก็ไม่มีอะไรเยอะแยะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปต่างถิ่นหรือต่างประเทศอะไรเงี้ยคนต่างประเทศก็ไม่เคยเห็นเวลาผมไปเขาก็
ตื่นเต้น
เหมือนก็ตื่นเต้นต้อนรับอย่างดีอะไรครับ
ค่ะคือแบบพิเศษเลยแบบตั้งแต่ลงเครื่องเลยป่ะคะ
ดีที่สุด
ตั้งแต่ลงเครื่องเลย
มาเจอครับเห็นตัวแล้วมือสั่นแล้วร้องไห้เป็นอะไร
บางคนมาเจอหน้า
ปลื้มมากเลยครับ
ยืนร้องไห้คือทำไมเป็นอย่างนี้
แต่ที่ญี่ปุ่นคือเขาเหมือนเขาฮิตมากเป็นการกีฬาที่ฮิตมากเกี่ยวกับเรื่องมวยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็นแบบเขาจะกรี๊ดแบบ
ลองถ้าเกิดจริงๆเป็นระดับรองจากฟุตบอลเบสบอลแล้วก็
เป็นชกมวย
ใช่ครับ ที่ดูครับ
กลุ่มของแฟนคลับ ที่บัวขาวนี่คือเป็นผู้ชายผู้หญิง
เป็นชาว
ทั้งผู้ชายและหญิงครับ
แบบครับ
ซึ่งเวลาไปต่อย
ที่จะแบบ
ก็คือกลุ่มจะมีกลุ่มของเขาแล้วไป20-30 คนอะไรเงี้ยไปตั้งเป็นกลุ่มของเขาเลยเอาธงชาติไทยไปติดอ้อมสนามใครจะว่าก็ไม่สน มีธงไทยติด ตัวสนามเลย
แล้วเวลา
คือผมตอนนั้นผม
ไปแข่งต่างประเทศ
มีความ
อังกฤษฝรั่งเศสฮอลแลนด์เลยเนี่ยโปสเตอร์สังเกตว่าโปสเตอร์จะต้องเป็นโปสเตอร์เขาตลอดว่า ถ้าเกิดไม่มีบัวขาวไม่สนใจหรือไม่อยากจะดูอะไรเงี้ยครับ เขียนว่าเป็นโปสเตอร์และโปสเตอร์จริงๆ ที่เขาทำของรายการแต่ละที่อย่างเงี้ยครับ
พี่บัวขาวแล้วชีวิตความเป็นอยู่ที่เมืองนอกต้องใช้นานแค่ไหนแล้วกินอะไรบ้างอะอร่อยไหม
ทุกที่เลยครับคือประมาณว่า ไม่ซีเรียสก็คือเรา ไปปุ๊บก็จะมีคนไทยแต่ละประเทศมาต้อนรับ ก็จะทำอาหารไปส่งที่โรงแรม
ดีจัง
ตรงนี้แหละ
ที่ว่าไปแข่งต่างประเทศต้องถ้าไม่ได้กินข้าวก็เหมือนว่าจะ หมดแรงหรือว่าจะไม่สบายแต่นี้ถ้าเป็นอ่ะมันฉุกเฉินจริงพาสต้าหรือว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์อะไรก็กินได้
สบายครับ
เราปรับเข้ากับสถานการณ์นั้นให้ได้อะไรเงี้ย
ตัวเขาปรับได้เลย
ครับ
happy เลยเนาะแล้วอย่างนี้
คือต้องฝึกหนักมากใช่ไหมคะหลังจากที่ได้ title ได้เป็นตำแหน่ง
ใช่
แชมป์
มันเป็นอะไรที่แบบอยู่ในใจผมตลอดเข้าไปก้าวไปมันจะไป ผมรู้ว่า ผมกำลังจะเข้าไปท้านักมวยทั่วโลก ตอนเข้าไปปีแรกเมื่อ K-1 ปีแรกใช่ไหมเข้าไปปุ๊บไม่มีใครรู้จักผมสักคนเลยก็คือเข้าไปก็มีคนถ่ายรูปพวกนักมวยคนอื่นหมดคือผมก็เป็นนอกสายตาคนอื่นหมดผมคิดในใจว่า วันนี้ผมจะสร้างให้ทุกคนรู้กูให้ได้อะไรเงี้ยคิดในใจคือคำมั่นสัญญาในตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นผมทำสำเร็จ ผม
โอ้ยขนลุกอะ
แล้ว
แล้วคือวันนั้นผมทำปุ๊บผมได้แชมป์เลยทุกคน
คือมากหลังจากนั้นก็ใช่
ก็คือเป็นตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยครับตัวเล็กกว่าเพื่อนในรุ่นด้วย
ตลอด ที่แบบบอกว่าตอนน็อกอะค่ะ บอกว่าแค่15วิเองใช่ไหมพอขึ้นเวทีไปแล้วแบบหลับอะ หลับจริงๆ หลับเลย
さあ対戦だ。ゴングが鳴りました。有明コロシアム、まず入っていったのはシソ。
シソ選手はですね、手数が止まりませんから。
おお、ハイキック。
無尽蔵な。
おっと左、いきなり。